ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพสามเณรกิติวัฒน์เฉลิมพล เรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตก อายุ สิบสอง ปีชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้อาตมาภาพจะมากล่าวในเรื่องของหมอพร
ชีวประวัติของหมอพร
ชีวประวัติของหมอพร เพื่อที่จะสืบทอดภูมิปัญญาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน ไม่ให้สูญหายไป ไม่ให้สูญหายไปจากประเทศไทย เพื่อที่จะสืบทอดไปสู่รุ่นสู่รุ่น จนจนถึงปัจจุบันนี้ หมอพร เอกกรีฑา พันธนเพทย์เรียบเรียง หนึ่งไหว้ครู หากบทความเรื่องนี้มีส่วนดีอยู่บ้าง ผมขอน้อมอุทิศถวายเป็นพระกุศลแด่หมอพร พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หยาดเหงื่อเพื่อหมอพร เรื่องของกรมหลวงชุมพรตอนหมอพรนี้ ผมขอให้ท่านผู้อ่านได้ทราบว่าผมไม่ได้เขียนขึ้นมาเองทั้งหมดผมเป็นผู้
วันนี้สัญญาณไม่ดี
รวบรวมและเรียบเรียงเรื่องราวที่เกี่ยวกับกรมหลวงชุมพร ตอนที่พระองค์ท่านทรงเป็นหมอพร เอาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยอ่านจากหนังสือเรื่องหมอพรหลายๆเล่ม ส่วนใหญ่จะมีเนื้อหาเน้นหนักไปในพระองค์ท่านทรงเป็นหมอพร ซึ่งจากบทความเล่าของหม่อมเจ้าเรืองจิต เรืองจิตเจเจเรง อาภากรนาวาตรี การรักเอกเอกพิพาทพลเรือตรีพยาหารกลางสมุทรพันพันธุมมนาวิน และพลเรือเอกประพันธ์จันทวิจันทวิรัตน์เป็นต้น และเพื่อให้อ่านทราบว่าหมอพรคือใครเป็นต้น และจบลง แทรกประวัติตั้งแต่ ตอนประสูติก่อน ตอนก่อนทรงเป็นหมอพร ตอนหลังจากที่ ทรงเลิกเป็นหมอพรแล้ว จนกระทั่งสิ้นพระชนม์เพียงเล็กน้อย การเรียบเรียงบทความ นี้เป็นไปในรูปแบบของชาวบ้าน เพื่อให้อ่านง่ายเข้าใจง่ายตามประสาชาวบ้าน ไม่อ้างอิงอะไรมากนัก สอง พระประวัติ นายพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์ เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เป็นพระเจ้าลูกเธอ ลูกยาเธอ ในพระบรม ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ลำดับ ราช ราชกุศล ราช สกุล สกุลวงศ์ เป็น ที่ยี่สิบแปด ทรงพระนาม พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ ประประสูติใน พระบรมมหาราชวังเมื่อวัน ที่สิบเก้าธันวาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตรงกับวันอาทิตย์แรม สามค่ำเดือน เดือนอ้ายปีมะโรง โทศก จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง เวลาบ่าย เวลาบ่ายสามโมง กับ ห้าสิบเจ็ดนาทีเป็นพระเจ้าลูก ลูกยาเธอพระองค์ที่หนึ่ง ใน เจ้า เจ้าจอม มารดาโหมดปจุดจ จุดธิดาของ เจ้าพระยา สุรวงศ์ ไวยวัฒน์วรบุญนาค สมุหพระกลาโหมใน รัชกาลที่ห้า มี พระ กนิษฐาและ พระอนุชา ร่วม มารดาอีกสอง พระองค์คือ พระองค์เจ้าหญิง อรองค์ อัคยุภา สิ้นพระชนม์เสีย สองพันสี่ร้อย ยี่สิบห้า ยี่สิบกุมภาพันธ์พศสองพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า พระ พระองค์เจ้าสุริยงประยูรพันธ์ กรมหมื่นชยาศรีสุริโยภาส ต้นราช
หมอกลองเลย
ต้นราช สกุลสุริยง ยี่สิบเก้ากรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด สอง พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง กรมหลวงชุมพรทรงเป็น ทรงเป็น ต้นราชสกุลอาภากร นับเป็นราชสกุลที่ห้าในพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อไปก็เตรียมตัว พบกับน้องนายได้เลย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคน เขือพวงช่วยการ ไหลเวียนของเลือด มะพวง มีคุณค่าของสารอาหารดังนี้ โปรตีน สองจุดแปด กรัม แป้งและน้ำตาล เจ็ดจุดสี่ เส้นใย หกจุดหนึ่ง และ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิกรัม มะเขือพวงเป็นยาทั้งต้น ใบ และผล เป็นยารส จืด ช่วย ทำให้โลหิตหมุนเวียนดี แก้อาการปวด แก้อาการปวดฟกช้ำ ช่วยรักษาอาการไอ บรรเทาอาการปวดกระเพาะ บรรเทาอาการฝีหนองลดลง อาการบวมอักเสบ ลดลง และยังช่วยขับเสมหะได้ ยอดแค
ชายอดแค
ชายอดแคแก้บิดยอดแคหนึ่งร้อยกรัมให้แคลเซียม หนึ่งสามร้อยห้า สามร้อยเก้าสิบห้ามิลลิกรัม ยอดแคปริมาณหนึ่งร้อยกรัม ให้พลังงานแปดสิบเจ็ด
เฟอร์รารี่
แคลอรี่มีเส้นใย เจ็ดจุดแปด กรัม แคลเซียมสามร้อยเก้าสิบห้ามิลลิกรัม ฟอส
ฟอส
ฟอร์
ฟอสฟอรัส
ฟอสฟอรัสสี่สิบมิลลิกรัมเหล็ก สี่จุดหนึ่ง มิลลิกรัม เบตา
เบต้า
เบต้าแคโรทีนแปด
พัน
แปดพันหกร้อยห้าสิบสี่ไมโครกรัม
ไมโครกรัม
ไมโครกรัมวิตามินเอ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ไมโครกรัม วิตามิน บี หนึ่ง ศูนย์ วิตามิน
บี
วิตามิน บี หนึ่ง ศูนย์จุดยี่สิบแปดมิลลิกรัมวิตามิน บี สอง ศูนย์จุดสามสามมิลลิกรัม ไนอาซีน สองจุดศูนย์มิลลิกรัมวิตามินซี สิบเก้ามิลลิกรัม ยอดแค่ยอดแคมีสรรพคุณช่วยรักษาอาการท้องร่วงแก้บิดแก้หมูแก้หมูเลือด คุมธาตุคุมธาตุได้และป้องกัน การเกิดมะเร็งได้อีกด้วย
หนังสือกำลังพิมพ์อยู่โยม กฐิน
ยอดยากฐิน
ยอดชาเนี่ย
ยอดชากฐิน
กฐินไม่ใช่กฐินสามัคคีนะครับ
ไม่ใช่กฐินสามัคคีนะครับ
หรือป้าป่า
หรือป้าป่า
แต่กฐินที่นี้คือกฐินริมรั้ว
กฐินที่นี้คือกฐินริมรั้ว
อ่า
ชากฐินช่วยขับลมยอดกฐินถือได้ว่าเป็นแหล่งของแคลเซียม สูงมี มีสารเบต้า แคโร
ทีน
ทีน ช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระและสรรพคุณกฐินนั้นมีมากมายช่วยยับยั้งการเกิดมะ
ยับยั้ง
ยับยั้งการเกิดโรคมะเร็งช่วยบำรุงตับช่วยขับลมช่วยบำรุงสายตา ช่วยขับกระดูก
ในขับฤดูขาว
กับ ขับกระ
ขับฤดูขาว
ขับระดูขาวใช้ถ่ายพยาธิ
ตัว
ตัวกลมแก้โรคเบาหวานลดความดันโลหิตสูงแก้อาการท้องร่วง
ดีๆแล้วในค่ำคืนนี้
ได้ฟังสาระดีๆแล้วในค่ำคืนนี้
อย่าลืมจับจำเอาไปใช้
อย่าลืมนำไปใช้
นะครับ
กันนะครับ
พบกันใหม่
พบกันใหม่
ในคืน
ในคืน
พรุ่งนี้อะไรพรุ่งนี้วันพระป่ะ พรุ่งนี้วันพระต้องทำอะไรบ้าง
ไหว้พระ
ไปพระทำอะไรอีกอ่ะ
เอาอาหารมาไว้ที่วัด
อ๋อที่วัดทำบุญตักบาตรไหมอ่ะ
ทำ
ทำอะไรกี่อย่าง พรุ่งนี้ชวนชวนชาวบ้านทำไมพรุ่งนี้วันพระ
ตักบาตรที่ปากน้ำ
เราตักบาตรที่ฝั่งน้ำไม่มาตักที่วัดเลย
แล้วก็ ให้พระฉันเพลที่วัด
แต่พระฉันที่บ้านแล้วไม่ฉันเช้าเหรอ
และฉันเช้าที่วัด
ฉันเช้าที่วัดเนี่ยน้องนายทำอะไรบ้างเหรอ วันพระ ไปทำอะไรวันพระทำอะไรบ้างเด็ก
ไปเดิน
ไปเดินที่ไหน
ไปเดินที่ปากน้ำ
ไปบอกไปกี่ครั้งแล้วไปสามครั้งแล้วโอเคบอกบายบายก่อน พรุ่งนี้วันอะไรอย่าลืมทำบุญตักบาตร
พรุ่งนี้วันพระอย่าลืมทำบุญตักบาตร
รักษาศีล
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 สงบกายวาจาใจ
สงบกายวาจาใจ
ไม่ด่าว่าร้ายใคร
ไม่ด่าว่าร้ายใคร
นี้นะครับ
แค่นี้นะครับ
ก็ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ให้เกียรติรับชมรับฟัง ไลฟ์สดเพจวัดคีรีวงศ์ หรือว่าน้ำตกเกร็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทย หมอพื้นบ้าน วัดคีรีวงศ์ตอนที่หนึ่งร้อยสิบในค่ำคืนนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับยอดยาชาเพื่อสุขภาพและการฟื้นฟูเกร็ดยาภูมิปัญญาขององค์สมเด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือที่เราท่านรู้จักกันดีก็คือองค์หมอพร ก็ขอเจริญพรยังญาติโยมทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟังไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้และ เข้ามารับชมย้อนหลังก็ดีที่รับชมอยู่ก็ดีมีเรื่องสอบถามว่าหนังสือพิมพ์หรือยังก็ขอตอบ ไลฟ์สดไปก่อนว่า ตอนนี้หนังสือได้เข้ารูปเล่มแล้วแล้วก็จะเริ่มทยอยจัดส่งวันจันทร์นี้วันจันทร์นี้ก็เริ่มทยอยส่งแล้วเพราะเข้ารูปเล่ม ได้เยอะแล้วนะวันจันทร์นี้จะเริ่มทยอยส่งให้กับ ญาติโยมที่เขาแสดงความจำนวนแล้วก็เสียค่าพิมพ์มาคนละสองร้อยบาท นะจ๊ะส่งไปให้ทั่วประเทศใครที่ยังไม่ได้รับจองหรือยังไม่ได้ได้แจ้งความจำนวนก็กรุณาฝาก ชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดราชบุรีเบอร์โทรเรียบร้อยใต้เพจวัดกล่องข้อความ ของ อตอนที่หนึ่งร้อยสิบในค่ำคืนนี้นะจ๊ะพิมพ์เรียบร้อยหมดแล้ว ต่อไปเรามาทำความเข้าใจเรื่องยอดยาชาเพื่อสุขภาพมะเขือพวง บ้านภาษาใต้เขาเรียกว่าโลเวงโลเวง ภาษาราชการเขาเรียกมะเขือพวงลูกเล็กๆกระตาตุ้ยก้อยนะจ๊ะเอามาผ่าตากแดดหรือหั่นบางๆตากแดดให้แห้ง แล้วก็เวลาต้มน้ำร้อนเราก็หยิบมาใส่น้ำร้อนนะจ๊ะตามปริมาณตามความชอบใจ จะช่วยบรรเทาอาการร้อนดับพิษร้อนถอนพิษไข้ภายใน ทำให้เลือดลมหมุนเวียนดี ลดอาการบวมบวมฟกช้ำดำเขียว บรรเทาอาการไอรักษาปอดกระเพาะอาหารและฝีหนองลงได้อย่างชะงักนักแล นี่คือยอดชามะเขือพวง เอาลูกของมันนะโยม เอาลูกของมันแก่ๆล้างให้สะอาดแล้วหั่นบางๆตากแดดให้แห้ง <coughs> แล้วต้มน้ำร้อน แล้วก็หยิบใส่น้ำร้อน แล้วก็ รับประทานตอนเช้ากับตอนเย็นเช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วทำไปประจำทุกวันโยมจะช่วยให้เลือดลมดีขึ้นรักษาปอดรักษาอาการอักเสบของลำไส้ ขับเสมหะได้หลายอย่างนะจ๊ะนี่ยอดยาชา มะเขือพวง ทีนี้ต่อไป ยอดยาชาเพื่อสุขภาพชุดที่สองก็คือ ชา
ยอดแค
ยอดแค นะจ๊ะแคมีแคขาว แคสีชมพูนะจ๊ะไม่แค ไม่ใช่ยอดชาไม่แคนะจ๊ะ ยอดแคหรือดอกก็ได้ใบก็ได้เอาดอกมาตากแดดได้แห้งก็ได้ใบก็ได้นะจ๊ะญาติโยมหรือฝักอ่อนๆก็ได้มาทำเป็นชา แล้วดอกยังเป็นยา แล้วยังเป็นผักเหนาะในครัวเรือนได้อีกด้วยแกงส้มอร่อยนักแล เอาดอกอ่อนๆมาจุ่มมาผัดมากินก็ได้ฝักอ่อนๆยอดอ่อนๆมาต้มมาผัดกินก็ได้นี่คือประสารพัดประโยชน์ของ โอเคมีดอกขาวก็ดีดอกสีชมพูก็ดีนะจ๊ะดอกแดงก็ดีนะจ๊ะ เอามาใช้เกิดประโยชน์ก็เอาดอกมันมาตากแดดให้แห้งแล้วก็ใส่น้ำร้อนรับประทาน นี่คือชาดอกแค นะจะเลือกเอาว่าจะเอาแคแบบไหนไม่แคหรือว่าไม่ ไม่แคหรือแคเป็นบางคนหรือแคทุกคนก็แล้วแต่โยมนะจ๊ะ <laughs> จ้า นี่คืออันที่สองก็คือประโยชน์ของดอกแคก็จะช่วย รักษาการท้องร่วงแก้บิดและก็ มูกเลือดคุมธาตุทำให้ร่างกายปกติป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้อีกด้วย ใครที่รับประทานดอกแคเป็นประจำ ฝักอ่อนของแคเป็นประจำจะช่วยป้องกันโรค ร้ายคือมะเร็งได้นะจ๊ะเพราะนั้นต้องให้กลับมาความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพปลูกไว้ตามคาบ้านปลูกไว้ข้างบ้านปลูกไว้ในสวนข้างบ้านไม่ ไม่รกหรอกโยมประโยชน์ของมันเยอะแยะหมดแคนะจ๊ะแกงส้มก็ได้ต้มยำก็ได้นะจ๊ะต่อไปอันที่สามนะจ๊ะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย กฐินริมรั้ว กฐินในที่นี้ไม่ใช่กฐินหน้ากฐินหลวงหรือกฐินสามัคคีนะจ๊ะแต่กฐินในที่นี้คือกฐิน ริมรั้ว ที่เอายอดและฝักของมัน ได้หลายอย่างเอาขั้นตอนแรกเอาใบก่อน ใบแก่ๆหั่นล้างให้สะอาดจะต้องดูก่อนนะจ๊ะล้างให้สะอาดอย่ามีมดมีแมง แล้วก็ตากแดดให้แห้งทำเป็นชา ปกติเหมือนทุกคืนหยิบมาหนึ่งหยุบใส่น้ำร้อนหนึ่งแก้วหยิบมาหนึ่งหยุบใส่น้ำร้อนหนึ่งแก้วเช้าเย็นนี่คือใบแก่ของชาของกฐิน สอง ฝักอ่อน ฝักอ่อนของกฐินริมรั้วหั่นบางๆตากแดดใส่เป็นชา หรือเอาฝักอ่อนๆรับประทานอาทิตย์ละหนึ่งกิโล จะช่วยรักษาคนที่เป็น มะเร็งตับไวรัสตับไวรัสตับได้อย่างดี คือเอาฝักอ่อนๆของมัน มากินเป็นอาหารพร้อมกับข้าวอาทิตย์หนึ่งให้ได้หนึ่งกิโล จะช่วยดูแลไวรัสตับและมะเร็งตับได้ดี สามเอาเมล็ดแก่ๆก็ได้นะจ๊ะโยม กินเมล็ดแก่ๆพร้อมกับอาหารทำเป็นผักเหนาะกินกับขนมจีนหรือกินอะไรก็แล้วแต่โยม นี่คือประโยชน์ของกฐิน เยอะแยะหมดเลย กฐินในที่นี้ยิ่งกว่ากฐินสามัคคีหรือกฐินราชหรือกฐินหลวงนะครับแต่กฐินริมรั้ว สารพัดปัดเป่าโรคสารพัดประโยชน์ในการดูแลเกี่ยวกับตับ นะจ๊ะ เพราะว่ากฐินนี้ยับยั้งการเกิดมะเร็ง ช่วยบำรุงตับบำรุงตาบำรุงกระดูกบำรุงฤดูขาวคนที่มีปัญหาเรื่องฤดูกินผักอ่อนของกฐินก็หาย คนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ป้องกันมะเร็งกินมะเร็งตับนะมีหมอบอกว่าเป็นไวรัสตับแล้วแหละโอ้ทำยังไงดีบางคนบางคนเครียดโยม เครียดเอาฝักอ่อนๆของกฐินนะโยมกินพร้อมกับข้าวเช้าเที่ยงเย็น นะอาทิตย์ละหนึ่งกิโลหายพ้น นะไวรัสตับหายนะโยมไม่ใช่ตับหายฟังดี อันนี้คือ สารพัดปัดเป่าโรคของกฐินริมรั้วข้างบ้านทุกคนทั่วประเทศไทยรู้จักกฐินนะจ๊ะ ยกเว้นหน้ากฐิน ที่เขาทอดกัน อ่า ต่อไปนะจ๊ะนี่คือยอดยาชาเพื่อสุขภาพเราก็ได้ยอดยาชาเพื่อสุขภาพเยอะแยะหมดนะจ๊ะในค่ำคืนนี้ ต่อไปก็จะเป็นองค์ความรู้ของเสด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือ องค์หมอพรหรือหมอเซียนหรือหมอเทวดาที่ได้พระนามในโบราณกาล เราทราบกันแล้วว่าเสด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์มีศาลอยู่ทั่วประเทศเยอะแยะหมด อีกพระนามหนึ่งหลายๆพระนามก็คือหมอพร หรือหมอเทวดาหรือหมอเซียนที่ได้ชื่อและได้รับขนานพระนามในสมัยโบราณ ที่พระองค์ทรงรักษาชาวบ้านโดยไม่ได้เห็นแก่เงินแก่ทองแถมยังให้เงินทองอีกนี่คือเกียรติคุณของพระองค์ท่านแล้วยังเขียนตำรับยาที่มีชื่อว่าอติสาร ที่ใกล้สูญหายจนเป็นคัมภีร์อติสารละ ปัจจุบันกรรมและปัจจุบันโรคสองประการ ในค่ำคืนนี้ ก็ จะเอาเกร็ดยาของ องค์หมอพรมาถ่ายทอดและก็ให้แก่ญาติโยมได้จดได้จำไว้ให้เกิดประโยชน์นะจ๊ะ หนึ่งอ่า ยอดยาแก้โรคโลหิตออกทางจมูก ยอดยาแก้โรคโลหิตออกทางจมูกของเสด็จกรมหลวงชุมพรหรือหมอพร ยอดยาแก้โรคโลหิตออกทางจมูกหนึ่ง ให้เอารากของต้นฝรั่งหรือหญ้าหมู นะ รากของต้นฝรั่งฝรั่งภาษาใต้เขาเรียกยามูยามู เอารากของต้นฝรั่งขุดมาล้างให้สะอาดหนึ่งกำมือ นะจ๊ะโยม พูดง่ายๆก็คือเลือดกำเดาแหละโยม คือเลือดกำเดาเนี่ยเอารากของต้นฝรั่ง ขุดมาล้างให้สะอาดสับมาหนึ่งกำมือ ต้มน้ำหนึ่งลิตร ต้มน้ำหนึ่งลิตรได้เดือด ต้มน้ำหนึ่งลิตรได้เดือด กรองเอาแต่น้ำต้มครึ่งชั่วโมงนะ แล้วกรองแต่น้ำไม่กินเช้าแก้ว กิน คนที่มีปัญหาเรื่องกำเดาออกเป็นประจำโยมชะงักนักแล คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเลือดกำเดา ที่กำเดาแตกที่จมูกนะจ๊ะ ชะงักนักแลโยมนี่คือ ปรัชญาขององค์หมอพร นะจ๊ะเอารากของฝรั่ง หนึ่งล้างมาสะอาดสับไปหนึ่งกำมือต้มน้ำหนึ่งลิตรครึ่งชั่วโมงกรองแต่น้ำไปกินเช้าแก้วเย็นแก้วที่เหลืออุ่น คนที่เป็นโลหิตออกทางจมูกวงเล็บเลือดกำเดา อย่างชะงัก และพระองค์ท่านหมอพรก็ทรงใช้เกิดประโยชน์แก่คนตั้งแต่โบราณกาลมาแล้ว นี่คือยอดยาขององค์หมอพร ต่อไปยอดยาลดไขมันในร่างกาย ยอดยาลดไขมันในร่างกายโอ้เจริญพรนะจ๊ะโยมจากพม่านะจ๊ะ เจริญพรทุกโยมสาธุชนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะจ๊ะพม่าจากชื่ออะไรไม่รู้อาตมาก็ อ่านถูกนะจ๊ะ โยมอ้อยตั้นเอี่ยมนะจ๊ะแล้วก็ทุกๆคนที่ให้เกียรติรับชมรับฟังอยู่ในค่ำคืนนี้เราก็ได้เกร็ดยาขององค์หมอพรไป แล้วก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์ให้ทราบก็คือเกร็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหนึ่งร้อยตอนก็ได้จัดพิมพ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้ารูปเล่มอยู่วันจันทร์นี้ก็เริ่มทยอยส่ง เล่มละสองร้อยบาทตามโรงพิมพ์ที่แจ้งมาเราก็จะจัดส่งให้ไม่ได้บวกค่าใช้จ่ายใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น โยมจะช่วยค่าส่งก็ได้ไม่ช่วยก็ได้อาตมาไม่ได้ว่าไงอาตมาก็จะส่งให้ ก็จะทยอยส่งนะจ๊ะก็เป็นพันๆคนที่แสดงความจำนวนมา และแสดงใครที่ยังไม่ได้ทราบข่าว เพราะบางคนก็ สั่งมาแล้วว่าถ้าอาจารย์พิมพ์ให้ประกาศทางเพจวัดด้วยอาจารย์ก็ได้ประกาศทางเพจวัดเลยนะจ๊ะคนที่สั่งให้ประกาศ ว่าเกร็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยร้อยตอนแรกได้จัดพิมพ์แล้วได้มาสองร้อยบาทถ้าอยากได้แสดงความจำนวนก็ฝากบล็อกข้อความมาชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไปตอนนี้เรียบร้อยแอดมินก็จะถามแล้วก็ตอบไปนะจ๊ะ แล้วก็เรื่องที่สองคือการอบรม การอบรมการใช้ยาสมุนไพรในครัวเรือนวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก พฤศจิกายนนี้ การอบรมการใช้ยาสมุนไพรในครัวเรือนสำหรับชาวบ้านและประชาชนทั่วไป สิบสี่ สิบห้า สิบหก พฤศจิกายนนี้รายงานตัววันที่สามไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น แต่การกินอยู่โยมต้องเสียเอง ซื้อข้าวกินต้องเสียเองนะจ๊ะ ไปบูญแก้วลมนครสวรรค์สาธุครับเจริญพรนะครับเจริญพรโยม ทุกๆท่านที่เข้ามาเกียรติรับชมรับฟัง ก็คือเรากำลังทำกิจกรรมก็คือเพจวัด ปรัชญาภูมิปัญญาตอนที่หนึ่งร้อยสิบเกี่ยวกับการรักษาภูมิปัญญาการเผยแผ่ภูมิปัญญา ให้แก่ชาวบ้านและประชาชนทั่วประเทศที่เป็นแพทย์แผนไทยหมอคลินิกก็ดีประชาชนทั่วไปก็ดีที่มีความสนใจในการรักษาสุขภาพเพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องให้ความสำคัญนะโยม โรคมันมา เยอะ โรคมันมาเป็นสารเคมีอยู่ใน อาหารการกินเพราะฉะนั้นช่วยกันดูแลสุขภาพให้ห่างไกลโรคอย่าได้เจ็บอย่าได้จนกันนะจ๊ะ ดูแลสุขภาพกัน ก็คือ วันที่สิบสี่ สิบหกสามวันอบรมการทอดเกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรในครัวเรือน ให้แก่ชาวบ้านไม่จำกัดวุฒิจำกัดวัยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในอาหารการกินเอาเอง รายงานตัววันที่สิบสามนี้ตอนเย็น สิบสี่ สิบห้า สิบหกก็จะเริ่มอบรมนะจ๊ะก็แจ้งให้ญาติโยมสาธุชนได้รับทราบ เพราะว่ามีคนมาสมัครกันเยอะแล้วนะจ๊ะเราก็ออกภาคสนามไปหายา แล้วก็ทำยา เกี่ยวกับยาในครัวเรือนเกี่ยวกับหัตถการพอกตาพอกตาพอกเข่าพอกหัวพอกหูพอกหัวแม่ตีนแม่เท้าทั้งหมด ที่จะไปดูแลตัวเองสุขภาพได้ไม่จำเป็นต้องจบหมอไม่ต้องจำเป็นต้อง จบอะไรแค่อ่านออกเขียนได้มีความต้องการในจากการใช้ยาในครัวเรือนให้เป็นก็ได้แล้วนะโยม เอาต่อไปนะจ๊ะ ยอดยาลดไขมันในร่างกายขององค์หมอพร ยอดยาลดไขมันในร่างกายขององค์หนึ่ง ท่านให้เอาแห้วหมูทั้งห้า หัวแห้วหมูบ้าน เอาหัวแห้วหมูทั้งห้าบ้านนะจ๊ะ หัวต้นรากดอกใบ ก้านทั้งหมดนะจ๊ะ ถอนมาล้างให้สะอาด นะจ๊ะหนึ่งกำมือ หนึ่งกำมือ แล้วก็ล้างให้สะอาด หั่นหั่นหั่นบางๆนะจ๊ะแล้วก็ ถ้าไม่หั่นก็ได้พามาต้มน้ำหนึ่งลิตร เอามาทุบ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 แล้วต้มน้ำหนึ่งลิตร ให้รับประทานตอนเช้าหนึ่งแก้วกาแฟตอนเย็นหนึ่งแก้วกาแฟ ช่วยลดไขมันในร่างกายได้ผลดีอย่างชะงักนักแล นี่คือเสด็จกรมหลวงชุมพรหรือองค์หมอพรท่านทรงได้ใช้และเกิดประโยชน์ เวลาจะใช้ยาของพระองค์ท่านก็จุดธูปเทียนออกเชื่อเรียบร้อยนะจ้าโยม มาแล้วเกี่ยวกับกำเดาเลือดออกกำเดาง่ายๆโยมเห็นผลทันตา สองลดไขมันในร่างกายก็ง่ายๆเห็นผลทันตาสองอย่างนี้เป็นยอดยาสารพัดประโยชน์ ขององค์หมอพร เราจดเราจำไว้นะจ๊ะให้เรียบร้อยนะจ๊ะในค่ำคืนนี้ ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพรุ่งนี้เป็นวันธรรมสวนะอุรวันพระ ข้าวัดข้าวาให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาลดละ ลดละเลิกเลือนในการเบียดเบียนชีวิตซึ่งกันและกันไม่ กล่าวว่าร้ายนะคะคือสังคมกายวาจาใจของเรา มีคำถามว่าอาตมาก็บอกแล้วว่าคนไหว้พระสวดมนต์ตกนรก กับคนตกเบ็ดได้ขึ้นสวรรค์มีความแตกต่างอย่างไร คนไหว้พระสวดมนต์ตกนรก คน ตกปลาได้ขึ้นสวรรค์มีความแตกต่างอย่างไรยกตัวอย่างโยมคนไหว้พระสวดมนต์นะโยมไหว้พระจริงแต่ว่าตาปากใจของเขาคิดเที่ยวด่าเที่ยวว่าคนนู้น ไหว้พระไปพลางแล้วก็ด่าคนนู้นไปพลางคิดได้คนนู้นพลางนี่คือคนไหว้พระสวดมนต์และตกนรกเพราะทำแบบนี้จึงตกนรก สองคนตกปลาได้ขึ้นสวรรค์เหตุผลเพราะว่า อยากจะดูแลพ่อดูแลแม่แต่ใจเป็นบุญกุศลไม่ได้คิดว่าร้ายคนอื่นดีจิตใจแต่แต่อยากจะดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่ใจเป็นบุญกุศล ชั่วขนาดนั้นได้ขึ้นสวรรค์ แต่ต้องก็รับกรรมที่เป็นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพราะนั้นคนตกปลาจึงมีจิตใจแน่วแน่อยากจะเอาปลาไปดูแลพ่อแม่ดูแลคนในครอบครัวได้บุญตรงนั้นแต่ก็การฆ่าชีวิตก็ได้บาปไปด้วยแต่คนไหว้พระสวดมนต์ กำลังปากไหว้พระสวดมนต์ลงไปด้วยแต่ก็ด่าว่าคนอื่นคิดได้คนอื่นด่าต่างๆนานาแต่คนนั้นไม่อย่างนั้นคนนั้นอย่างนี้นี่คือเหตุผลที่ว่า ไหว้พระสวดมนต์แล้วได้บาป ตกปลาได้บุญนี่คือข้อเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้วันพระธรรมสวนะ ให้ทานให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนารักษาทาน คือการให้อภัยรักษาใจคือการไม่คิดร้าย รักษากายคือการดูแลสุขภาพ ให้ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยขออำนวยอวยพรให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่เข้ามารับชมรับฟัง เพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านตอนที่หนึ่งร้อยสิบเกร็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรสมุนไพรไทย หมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ได้การถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านและสาธุชนทั้งหลาย ที่เป็นประชาชนทั่วไปหมอพื้นบ้านคลินิกหรือเจ้าของคลินิกหรือเจ้าของโรงพยาบาล ขอให้เกิดประโยชน์เป็นเนื้อนาบุญแก่ประเทศชาติในทรัพย์สมบัติอันเป็นมรดกล้ำค่าของประเทศชาติสูญหาย สืบต่อกันไปสู่รุ่นสู่รุ่นต่อต่อไปช่วยกันดูแลช่วยกันอนุรักษ์ ขอให้มีความสุขมีความเจริญทุกคนเจริญพรจ้า